ตอนนี้สองโมงเช้าแล้วนะคะ แดดเริ่มแบบสุดๆแล้ว โอ้โห แต่สวยมากๆเลยเนี่ยเนี่ย โอ้สามร้อยหกสิบองศา เห็นทะเลไหมคะ เห็นทะเลไหม สวยมาก Love you I love ทะเล สวยมากดูสิคะสวย ไม่อยากออกจากตรงนี้เลย สวยเหลือเกิน คุ้งวิมานงามจริงๆ คุ้งวิมานสวยงามจริงๆ โอ้ลื่น มา หนูจะไปตรงหินโค้งใช่ไหม หนู เฮ้ย หนู จะไปหินโค้งใช่ไหม ไป ไป ไปดูรี่เราสามคนยังไม่ถ่ายคู่กันรวมทะเลเลยให้นายถ่ายให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะผมไม่ถ่าย
เหรอ
รายละเอียดว่าใครเขาชอบ งานไม่ไปงานใช่ไหม ไปหาที่เลยไปหาเขา
ไป เดี๋ยวไปต่อเชียร์ สวยมาก
แล้วพอรอพอรอเด็กใหม่พอเด็กใหม่ คนไหนใจใจใจหน่อยพักให้เอา
ทะเลทะเล
เอาจ่ายเงินใช่ไหม
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย คุ้งวิมานคนสวย ฟ้าดูดิหนูมองไปสิ ยิ่งสวยดูเขียวฟ้าเลย
ใช่ เขียวฟ้าเลยสวย
เขียวอมฟ้าสวยแบบ
คุ้งวิมานสวยสวยมาก
ไปจะไปตรงนู้นเลยไหม
ทำได้
บ๊ายบาย
เอาขวดรถเดี่ยว
ๆ